หว่านปุ๋ยให้หกร่องกลับมายังหวงแต่เสียนปุ๋ย หมองเก่ายังบ่ทันได้เบิดอยู่
มันตั้งท่าแล้วมันตั้งท่าแล้ว
ผู้ใดมันย่านปั๊มคนเด้อ
ไปยังมันมีเขาด้วยน่ะนะ
โอ้
แม่น
ดังนั้นเขาเก่งกับเขามัน เขาเพราะว่า มันใส่เขางัดจิตอย่างเดียวมันนั่นล่ะ
โอ้บ่ได้เห็นหน้าสาวลาวเด้
เออ
ถือเขา
เออมันก็ตับแตกตายก็มองแล้วล่ะ ใหญ่มันได้ทุ่งเขาอ่ะลิ้นเปียวได้เนาะล่ะ คือเวลาว่าเลยล่ะ
โอ้พุ่นน่ะตัวน้อยเห็นไหม
เออ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เออมันน้อยๆนี่ไข่อยู่เนี่ยแต่ว่าพวกรุ่นนี้เนี่ยระวังเนาะล่ะ เออคือเวลาว่าน่ะ
เนี่ยเออ
น้อยๆนี่เดี๋ยว
สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุขุสุคนมื้อนี้ก็อยู่กับผมเท่ห์สัมมะปิคือเก่านะครับ มื้อนี้ผมก็อยู่กับพญามนคนโกคนเดิมนะครับ มื้อนี้นะครับ พาเรามาตัดอ้อยพี่น้อง กินกับบ่ได้นอนกับบ่หลับเพราะว่าผมไปหายามมื้อเช้านะบ่อยากลุกฮอดจากบ่อนพี่น้องเอ้ย พร่ำควรหาแต่สาวลาวเดี๋ยวเป็นจังไดผมพาไปถามเบิ่งพี่น้องพูดนะ
ยานเนาะเฮ้ย มากิ้วแบบนี้เด้อ เออ ปั๊บเขาเด้อเออ หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมเด็ดเด้อล่ะ
โอ้มื้อนี้คือจะโบกสาวแล้วเนาะ
บัดนี้ก็
<laughs>
จั่งใดความสามารถพิเศษ
เออ บัดนี้
ปลูกมันปลูกอ้อยได้พร้อม
ได้พร้อม
เป็นที่ต้องตาต้องใจกับสาวลาวอยู่บ่
แม่นเพราะที่เฮาสิเคียบไปเรื่อยเนาะ
คิดว่าเขาสิมักบ่คนขยันคืออาวมนนี่
เออคิดว่าสิอาจจะเป็นสาวลาวฟังไทยก็ได้เขาก็อาจเข้ามาทำงานได้นี่นั่นล่ะใส่ใจ ว่าจะได้เจ้าอย่าง
อืม มันเป็นตาสิแล้วง่ายแท้ล่ะจ้อยบ้าน
ประกบมานี่ได้4ร่องแล้วมั้ง3ร่อง
บ่
3 4ร่อง
หัวหน้างานไปไสล่ะ
พนักงานลาออก
ลาออกอีกแล้ว
ลาออกแล้ว
เรามาสั่งงานไว้แล้วก็ไปสั่งงานอีกหม้องหนึ่งแม่นบ่
เออ เราย้ายงานแล้วเราสั่งงานที่ใหม่แล้วก็ไปเดี๋ยวผมจะพากบ <laughs> กบอ้อยกบผู้เดียว นี่ประมาณ2ไร่2ไร่ผมจะกบ ให้แล้วมื้อนี้ <laughs> แล้วเด็กแน่ก็อย่า
แล้วเสร็จสรรพหรือว่าแล้วเลย
จักสิแล้วแนวใดบุ
เอามาเบิ่งกันเบิ่งกันน่ะเลาสิเฮ็ดเป็นตาแล้วบ่มื้อนี้
มือก็สิแตกของมือแล้วเอาถุงมือมาดูล่ะ ถุงมือเอาจักไปถอดไปใส่ พี่น้องเอ้ยไอ้สิยากบ่ได้ลงคลิป บ่ได้ลงวิดีโอ ให้พี่น้องเบิ่งกันนี่ล่ะผมค้าอยากเฮ็ดเวียกอยู่เลยครับ มื้อนั้นหันก็ปลูกมัน ใส่ไร่นานะครับประมาณ2ไร่ ได้อยู่ดอกคิดว่านะประมาณ2ไร่ แล้วก็มาปลูกอ้อยนะครับปลูกอ้อยก็ประมาณ2ไร่ที่ขยายไปอีกเยอะเยอะนะครับข้างบนอีกมันจากไร่2ไร่นี่แหละ ตัด แกมาปลูกลงเองกินเองเลยพี่น้องพอดีผมมีหัวหน้างานนะครับพยามนคนโกแต่ว่ามื้อนี้ เนื่องจากผมพาเราเฮ็ดงานตากแดดมานี่4มื้อแล้ว เข้างาน6 โมงเช้า เลิกงาน3 ทุ่มซุมื้อ มื้อนี้เพิ่นลาออกแล้วพี่น้อง <laughs> เหลือผมผู้เดียว บ่ได้เว้าเป็นเด้อ
เอาเราคือมาปล่อยไว้กลางคันแล้วเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้
เลิกงานพาเราเลิกงาน2-3 ทุ่มซุมื้อซุมื้อโลดแล้วมื้อนี้ลงงานก็ลงงานแต่เช้า ค่าแรงเราก็บ่เอา พี่น้อง
แล้วขอแค่น้ำอมฤต
แล้วขอแค่ได้เป๊กได้ถอน มื้อละขวดน้อยว่าซั่น แต่ว่าพาเราเฮ็ดคักโพดล่าสุดแล้วก็ถิ่มเลยนะครับลาออกไปเป็นที่เรียบร้อย <laughs> แล้วว่า <laughs> เฮ็ดแบบนี้เนี่ยแม่นสิมีเงินไปแต่งสาวลาวแล้วก็บ่เอาว่าซั่นแล้วลาออกเลย
แล้วมาบริหารงานให้แล้วเราก็ไปอาลาดเลยติ
ไปแล้ว ตายแล้วผมบานนี้
<laughs>
เดี๋ยวผมผู้เดียว
เอามนมาแล้ว เทลงไปพุ่นแล้ว
โอ้เออไปเฮ็ดงานที่ล่ะ
จ้า
เออ เด้อ
มาแล้วยายมนคนโกของเฮามาแต่เช้าเลยพี่น้อง
บัดนี้โอกาสที่หนังต่อแล้วล่ะ
มื้อนี้ยายมนมาเฮ็ดอีหยังนี่
ได้ก็ล่ะ
มื้อนี้ยายมนมาเฮ็ดหยัง
โอ้บัดนี้ก็สิได้ต่องานเฮาจักช่วงหนึงนั่นล่ะบัดนี้เอาให้แล้ว
โอเค
ประมาณ2 มื้อ 2 มื้อไปหน้าเฮาเก็บแล้วแล้วล่ะ
บ่เป็นจั่งใดอันมื้อคืนนี่เมาแฮงบ่
เออก็พอดีล่ะ
ฮะพอดีแม่นบ่ <laughs> โอเค
เออพอดี เออคันมันเบิดขวดใหญ่หั่นก็อาจสิหมูกระแตก็บ่จักล่ะ
<laughs> โอเคเลย
ตอนนั้นอยู่เด้อของปลอเนาะล่ะ เรื่องเดียวอะ
เลิกอยู่บ่
เออหนังจบพอดีละ
บ่
เออหนังจบแล้วหมู่เฮาก็เลยหนีไปนอนไผนอนมันเนาะ เท่าล่ะ
ไกลความจริงไปอะมน ไกลแล้วไป
เออ อีกประมาณจัก บ่าย 2 บ่าย 3เฮาอาจสิ เก็บงานแล้วเนาะล่ะ บ่เกินบ่าย 2
อันนี้เฮาสู่งานมาได้จักมื้อแล้วนี่
เป็นมื้อที่3
เป็นมื้อที่ 3โอ
เนาะ นั่นล่ะ
้
แต่เฮาถมดินใหม่เป็นมื้อที่3
แสดงว่าเยี่ยมยอด เนื้อที่ถือว่าหลายพอสมควรเลยกบเองกัน2คน
ถือว่าเฮาไปเร็วโพดเนาะล่ะ
ตัดมือหนึ่งเต็มๆ
มีเฮากินบ่มีเฮากินเฮาบ่กินเลยเนาะล่ะ
โอ้ ตั ดสองมือเต็มๆ
เออ แค่นั้นพอเนาะตรงนั้นเฮาพัก
ใหญ่ ใหญ่ใหญ่อีกมือหนึ่งเต็มๆ
โอ้แม่น
กบมันนี่ ให้ว่าสองมือเต็มๆเนาะ
ก็เพิ่งนี้แล้วเด้อล่ะเต็ม แต่แรงมาเฮาสิอาจจะยัง
รวมเป็น4 มือ5มือแล้ว
หามื้อแล้ว
ประมาณจะรวมถึงเอาพันหามื้อกับมื้อนี้นะล่ะ
เอามนไปพูดเลยบัดนี้
เออ ล่ะ ของทำงานเป็นเสียเวลา
เฮ็ดเองทุกขั้นตอน แต่เป็นมนต์คนบ่ธรรมดา ไอ้มนต์คือเก่าหั่นล่ะ แต่ว่าบ่มีแขนเด้มีแต่บักจก
น้ำนี่ประจำให้นี่ น้องย่น เขามาให้กำลังใจทุกมื้อเลยนี่น้องย่น
มือที่7มือที่8แล้วพี่น้อง มันติดจม
ละ
ยังไงเสียง
ระวังมันบาดตีนเด้อ
ยังเสียง